มากันแล้วพี่น้องครับนำเสนอนิยายที่มีชื่อเรื่องว่า วงเวียนชีวิตลิขิตสวรรค์นะครับ ก็เป็นนิยายเรื่องไม่ไม่นะครับค่ำคืนนี้ก็ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวฟังเพลงกันสักงานเพลงกับงานเพลงที่มีชื่อว่าผมเชิญนั่งซัก จบเพลงนี้ชมนิยายกับวงเวียนชีวิตลิขิตสวรรค์สวัสดีครับ ผมเชิญนั่งซัก ดังฮักกันลงพุงหัวลาน มาพบท่านในงานพี่น้องได้ลองแลดู ค่ำคืนนี้ต้องขอขอบคุณที่การุณและผมมากนักนะที่เจ้าภาพให้การต้อนรับได้โทรศัพท์และโทรไปรับพามาคืนนี้แล้วผมมาด้วยใจและขาราดเท่าใดและผมก็ไม่ว่าหมอแผลนั้นก็ใจใหญ่หมอแผลนั้นก็ใจใหญ่ แล่งมาแต่ไกลว่าให้ซองเบอร์นา แล่งแล่นนี่ นะครับเดี๋ยวจะพาไปตกใจกับออกพากมาพี่น้องครับนั่งซักซีดีสิ้น ผมเชิญนั่งซัก ดังฮักกันลงพุ่งหัวลาน มาพบท่านในงานพี่น้องได้ลองแลดู ขอบคุณและแม่ครัวใจดีและกับข้าวงานนี้และกินร้อยหนักหนาถ้าดีใส่ทุกให้กันถือว่าเป็นของขวัญละในวันผมมาแกงปลาต้มหมูกินร้อยผมกินไม่น้อยและกินร้อยราชาตักใส่ถุงให้ผมบางตักใส่ถุงให้ผมบาง ป้าไปเป็นตัวอย่างที่สุราษฎร์ดีว่า ขอบคุณไว้กันกับกับข้าวร้อยๆจากแม่ครัวนะครับ ผมเจอนั่งซักดังฮักกันลงพุ่งหัวลาน มาพบท่านในงานพี่น้องได้ลองแลดู ขอบคุณและผู้ชมใจดีและขอบคุณอีกทีและยกมือวันท่าที่ท่านให้รางวัลนั่งออกเบียร์เชียตางท่านยังเมตตา ผมนี้จะไม่ลืมบุญคุณและที่ท่านการุณและเจือจนผมมาโชคดีขอให้ท่านได้เจอโชคดีขอให้ท่านได้เจอ ถ้าว่าท่านโทกเบอร์รับนั่งลาวนา ใครแลนั่งจนนั่งเหลือคืนนี้ก็ให้กลับบ้านโทกเบอร์กันทุกคนกับแต่รับนั่งมาเลกันแล้ว ผมเชิญนั่งซัก ดังฮักกันลงพุ่งหัวลาน มาพบท่านในงานพี่น้องได้ลองแลดู ถ้ามีงานอย่าลืมนะครับแล้วก็โทรศัพท์และโทรไปรับหาการาดนี้ก็ไม่แพงโทรกันมาแลงได้กันแหละนะศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เก้าและโทรมาโทรมาขอบคุณจากใจหนังศักดิ์ขอบคุณจากใจหนังศักดิ์ ขอบคุณที่รักที่ให้ความเมตตา ผมเชิญนางศักดิ์ดังฮักกันลงพุงหัวลาน มาพบท่านในงานพี่น้องได้ลองแลดู ถ้ามีงานอย่าลืมนะครับแล้วก็โทรศัพท์และโทรไปรับหาการาดนี้ก็ไม่แพงโทรกันมาแลงได้กันแหละนะศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เก้าและโทรมาโทรมาขอบคุณจากใจนางศักดิ์ขอบคุณจากใจนางศักดิ์ ขอบคุณที่รักที่ให้ความเมตตา ผ่านพ้นกันไปพี่น้องกับงานเพลงเรกในค่ำคืนนี้กับผมเจอนั่งซักนะครับไปแล่ไปชมกันได้ในช่อง YouTube นะครับนั่งซักเสรีสิ้นนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับไม่ต้องใส่ใบมะกรูดนะครับในช่อง YouTube นะครับนั่งซักเสรีสิ้นมีผลงานใหม่ๆนะครับนั่งลุงโนราลิเกป้าเพลงบอกนะครับมีครบนะครับหน้าในช่องนั่งซักเสรีสิ้นไปแล่ไปชมกันได้ นะครับพี่น้องครับค่ำคืนนี้หากใครแล่นั่งจนนั่งเลิกก็ก้อยบุคคลคนนั้นจงมีข้าวกินมีทิ้นอยู่มีรูแย่งและมีแรงทิมกับสวัสดีครับผม แล้วว่าโอ โอโอโอ นายโอลือโอรักโองาม บุญโอยอลือนาโนยออาวะโออาหรือโอเอ งวันนาสงสารประชาชนพี่น้องเออเล่าคนไทย งวันนาสงสารประชาชนพี่น้องเออเล่าคนไทยจากนี้ไปทุกระทม เราต้องตรมกันนักหนา ทุกเรื่องเศรษฐกิจมันผิดพลาดค่าเงินตราทุกราคาน้ำมันแพง พี่น้องเออเหมือนกับแกลงคนไทย ตั้งดีเซลเบนซินมันชาดหินชาดโหดราคาโลกพุ่งล้น ความโบเรากระแทบทนกันไม่ไหว พ้นกระตบจบแขวนพี่น้องเออตัวแดนไทย ตั้งเคยตั้งเคยขึ้นราคานึกแล้วหน้ามืดมัว พอไข้ขึ้นผ้าก็ขึ้นมึนกันไปหมดไข้ไม่ลดผ้าก็ยังไม่ลง พี่น้องเออว่าโบเราคงปวดหัว วัวทั้งมวยเป็ดไก่พี่น้องเออกล้องในครัวเริ่มก่อตัวให้เรามึน แข่งกันขึ้นราคา เจ้าชวนยางตอนนี้น้ำตาไหลในใจราคาตก พี่น้องเออเสียนักหนา คนที่รวยก็ยิ่งรวยเพราะก็ช่วยกันส่งแต่คนจนยิ่งจนลง ความโบเราคงมองสี ผลกระทบใหญ่โตพี่น้องเออแม้แต่โสเภณี พวกกะรีก็ยังมึน จำต้องขึ้นค่าแรง พวกนักเที่ยวเซี่ยวโซดสันโดษรางอารมณ์ข้างเรื่องกามา เพราะว่าต้องต่อราคากันทุกแห่ง ค่ากรองชีพที่ขึ้นมาพี่น้องเออเนื้อค่าแรง ว่าค่ากรองชีพที่ขึ้นมาพี่น้องเออเนื้อค่าแรงว่าตีหม้อแพงแถมโควิด เอาว่ามันคือวิกฤตประเทศไทย เอาว่าตีหม้อแพงแถมโควิด เอาว่ามันคือวิกฤตประเทศไทย Ladies and gentlemen, welcome to mini concert Shadow Show on Tour ศักดิ์เสรีศิลป์ Live in เขาห่อเขาอ้อ Temple ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะ กองขยะดูดีๆก็มีศิลป์ หนังตะลุงก็คือศิลปินเกิดจากถิ่นปู่ย่าตายายเรา เจริญสุขสวัสดีครับแฟนๆหนังตะลุงชาวบ้านเขาอ้อ ชาวอำเภอควนขนุนชาวจังหวัดพัทลุงที่น่ารักทุกท่าน และหลายท่านที่เป็นแฟนพันธุ์แท้หนังตะลุง หรือที่ภาษาวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เขาเรียกกันว่า เอฟ ซี หนังตะลุงหรือว่า แฟนคลับหนังตะลุง พี่น้องครับค่ำคืนนี้พวกเราชาวคณะหนังศักดิ์เสรีศิลป์ ตะลุงพันใหม่หัวใจลูกทุ่ง ศิลปินที่เดินทางมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ำคืนนี้ ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยัง นะครับคุณหมอแพร หรือว่าคุณสกาวเดือนจำนงนะครับจาก แพรคลินิกกายภาพบำบัด มอบหน้าที่ให้กับเราชาวคณะในการแสดงหนังตะลุงในค่ำคืนนี้ เนื่องในงานแก้บน นะครับพิธีกรรมแก้บนในค่ำคืนนี้ จะทำในช่วงหลังเที่ยงคืนไปแล้ว นะครับเพราะว่าอยากให้ตรงกับวันเสาร์ พี่น้องที่รักครับ ผมเองเป็นหนังน้องใหม่ในวงการ ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องชาวบ้านเขาอ้อตรงนี้ไว้ด้วย เพราะว่านับว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเดินทางมาแสดงในสถานที่ตรงนี้ นะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วย ให้คิดซะว่าผมเองเป็นลูกเป็นหลานของท่าน ที่กำลังเหยียบบันไดก้าวแรกเข้าสู่วงการหนังตะลุง ซึ่งรอคอยการให้แรงใจ รอคอยการรับพาไปแสดงจากพี่น้องท่านผู้ชมที่รักทั้งหลาย ขอบคุณไปยังพี่น้องที่ชมผ่านทางหน้าจอหนังและก็ ผ่านทางโลกออนไลน์ในสื่อโซเชียลตอนนี้กับทาง Facebook Fanpage หนังศักดิ์เสรีศิลป์ แล้วก็ทาง TikTok นะครับเดโชวงชู ทางเพจสีนวลซาว แล้วก็อีกหลายๆท่านที่กำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ พี่น้องที่รักครับ หนังคณะนี้นะครับไลฟ์สดได้เต็มที่ อยากจะไลฟ์อยากจะแชร์ นะครับอยากจะ เล่น TikTok นะครับผ่านหน้าจอหนังก็ได้นะครับถือว่าให้เด็กๆเยาวชนคนรุ่นหลัง ได้รู้จักศิลปะการแสดงนะครับผ่านทางโลกโซเชียลกันบ้าง นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณหลายคนหลายท่าน นะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆกันมาตอนนี้ พี่น้องที่รักครับ ค่ำคืนนี้พวกเราชาวคณะหนังศักดิ์เสรีศิลป์ ร่วมกับทีมงานตะลุงสากลจังหวัดพัทลุง ภูมิใจเสนอ จินตนิยาย หนังตะลุงที่มีชื่อเรื่องว่า วงเวียนชีวิตลิขิตสวรรค์ วงเวียนชีวิตลิขิตสวรรค์พี่น้องครับเปิดฉากกันที่ พระมหานครแก้วไพบูลย์ ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองขององค์ราชารามสิน และก็พระนางเจ้าจินตนา ทั้งสองพระองค์พี่น้องครับ ครองรักกันมาด้วยความหวานชื่นจนได้มีพยานรักเป็นราชธิดาสาวตอนนี้ มีพระชนมายุได้สิบเก้าพระชนษาทรงพระนามว่าเจ้าหญิงประกายฟ้า แต่พี่น้องครับเมื่อประมาณสามเดือนก่อนที่ผ่านมา ในขณะที่องค์ราชาได้ประทับอยู่บนหลังม้า เพื่อไปประพาสป่า ปรากฏว่าองค์ราชา ได้ประสบอุบัติเหตุตกจากหลังม้า ได้รับบาดเจ็บพอสมควร แม้ว่าเหตุการณ์นี้ องค์ราชา ได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าพระองค์ไม่สามารถลืมเหตุการณ์นี้ได้ วันนี้เป็นเช้าวันใหม่ ที่ท้องพระโรงหลวง องค์ราชา มีพระกระแสรับสั่งให้มเหสีและก็ราชธิดาเข้าเฝ้า พวกเขาทั้งหมด จะพูดคุยเรื่องอะไรกัน ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของนิยาย วงเวียนชีวิตลิขิตสวรรค์ ที่ผมและชาวคณะ จะมอบหมายเป็นความสุขความบันเทิงในค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ งนิทานนังยังมีธานีใหญ่คือนครแก้วไพบูลย์ พระเวียงชัยเป็นเมืองใหญ่ของจอมเท้า งอเรียกว่าเจ้าธานี องค์ราชารามสิ้นผู้มิงมิตรจอมบพิตรสูงคา สง่าที่ พระสกนิกรตัวลาพาสุขดีพระองค์มีทศพิธ งอนี้หรือว่าราชธรรม มเหสีคู่พระไทยใจสูงส่งเชื่อพระวงศ์พ่อหมอ งอหรือว่าเพราะงามคำ เป็นคู่ควันที่ดีคอยชี้นำไม่ระซ้ำเพราะเคียงคู่ งอหรือว่าอยู่ไม่ไกล แต่เมื่อสามเดือนก่อนเกิดอาเพศอุบัติเหตุจากอาชา พระนางเออนึกแล้วน่าใจหาย ถึงแม้ว่าได้รับอันตรายแต่มีชายชาวป่า งอหรือว่ามาช่วยท่าน นามมีชื่อว่านายมีชัยลูกใหญ่อ้อมมันตรมตรอมในจิต งอบอกว่าคิดไว้วัน เพราะว่าสามเดือนผ่านมันนานครั้นมีชัยนั้นไม่ได้กลับ งอหรือว่ารับความดี องค์ราชากลุ่มในจิตคิดสงสัยนายมีชัยตัวจริง งอหรือว่ากลับวิ่งหนี ก็เมื่อถึงเวลาเก้านาฬิกาขึ้นมาพอดี เมื่อมาถึงเวลาเก้านาฬิกาขึ้นมาพอดีเจ้าธานีนำเหตุผล เงยใหญ่เออขึ้นมาส้นธนา ก็เจ้าธานีนำเหตุผล เงยใหญ่เออขึ้นมาส้นธนา ก็ว่าแม่พุ่มพวงดวงมณี ก็เธอเป็นคนดีที่พี่คว้าห่วงแหน พระนางเออที่พี่คว้าห่วงแหน